สมัยก่อนต้องใช้ท่าเรือนะครับผมใช้เรือข้ามแม่น้ำโขง อันนี้คนลาวเขาเรียกว่าแม่น้ำของ อ่าคนลาวเขาเรียกแม่น้ำของนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง
เอ่อคนที่เวียดนามเขาเรียกว่าแม่น้ำเมโคง
จังหวัดมุกดาหารนะครับ
โขงนะครับผมนะก็คือแม่โขงนี่แหละนะครับผมนะ
ผมกำลังจะข้ามจากประเทศไทยไปสู่ประเทศลาวครับ
อ่าเป็นเป็นแม่น้ำ ที่ อ่าใช้รวมกันหกประเทศนะครับ
ที่แขวงสะหวันนะเขตครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้
แม่น้ำนี่ก็คือเริ่มจากที่ราบสูงทิเบตของประเทศจีน ไหลผ่าน
ดูบรรยากาศนะครับ
พม่า ไทย
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง
ลาว กัมพูเชีย
จังหวัดมุกดาหารสู่แขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวครับ
แล้วก็เวียดนามนะครับปลายทางของแม่น้ำโขงนี่ก็คือจะอยู่ประเทศเวียดนาม แล้วก็ไหลสู่ทะเลคัสเปียนะครับผมอ่าวคัสเปีย
โซเฟอร์จากประเทศเวียดนามนะครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าผมจะเข้าสู่ประเทศลาวแล้วครับ ตอนนี้เราเห็นแผ่นดินลาวแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตลาวแล้วเนาะ
ใช่ครับตอนนี้เราข้าม
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวแล้วครับผม นี่คือบ้านพี่เมืองน้องของเราครับ สวัสดีสบายดีประเทศลาวครับ ธงลาวปลิวไสวครับผม
ประเทศลาวนะครับ ลาวเขาก็จะน้อยนะครับในปัจจุบันนี้ลาวก็ได้ประมาณเจ็ดล้านคนนะครับผมแล้วก็ก็จะแม่น้ำโขง